ความรักความรู้แจ้งตอนที่สองร้อยสิบ ความรักคืออารมณ์ที่ซับซ้อน ที่ยากที่จะนิยาม มักเกี่ยวข้องกับความรู้สึกถึงความสุข ความผูกพัน ความห่วงใย ความเคารพ และความเข้าใจ ความรักสามารถแสดงออกได้หลายวิธี เช่น การกระทำ คำพูด และสัมผัสทางกาย ความรักสามารถพบได้ในความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างคู่รัก ครอบครัว เพื่อนฝูง และสัตว์เลี้ยง ความผูกพันเป็นความสัมพันธ์ในระยะยาว โดยถูกกระตุ้นจากฮอร์โมนสองชนิดคือ ออกซิโตซิน เป็นฮอร์โมนด้านความสัมพันธ์ หากคู่รักหรือคนในครอบครัวมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันบ่อยๆ จะทำให้สมองหลั่งสารชนิดนี้ออกมามาก วาโซเพรสซิน เป็นฮอร์โมนที่มีบทบาทต่อคู่รัก ทำให้เกิดความรู้สึกอยากใช้ชีวิตร่วมกัน ความรักปลอม เป็นคำที่ใช้เรียกความสัมพันธ์ หรือความรู้สึกที่ไม่จริงใจหรือแท้จริง โดยมีลักษณะที่ขาดความซื่อสัตย์ ความไว้วางใจ และความมุ่งมั่น และมักเกิดจากเหตุผลผิวเผิน เช่น ความสะดวก แรงกดดันทางสังคม หรือการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว เมื่อต้องกลับมารักตัวเอง เพียงแค่ยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ไม่พยายามฝืนตัวเอง เพื่อเป็นคนอื่น เพียงเพราะต้องการได้รับความรักหรือความสนใจ และหากตัวเองทำสิ่งผิดพลาด ไม่ควรโทษตนเองจนกลายเป็นบั่นทอนกำลังใจ แต่ควรจะยอมรับและเรียนรู้จากความผิดนั้น เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง อาการอกหักเมื่อรักเปลี่ยนไป มักทำให้เสียใจและผิดหวัง หากเราไม่รีบฟื้นตัวและไม่ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น อาจเกิดภาวะหัวใจสลาย อันตรายจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ ดังนั้นการลดความเครียดคือทางออกที่ดีที่สุด สามารถทำได้ดังนี้ พยายามวิเคราะห์หาสาเหตุที่ทำให้เราเครียด และแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนั้น ตัดใจและปล่อยวาง ฝึกรักตัวเองแบบง่ายๆ หนึ่ง รักตัวเองก็ต้องชื่นชมตัวเอง สอง รักตัวเองต้องมองในแง่บวกเข้าไว้ สาม รักตัวเองต้องรู้จักปล่อยวาง สี่ รักตัวเองต้องพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สบายใจ ห้า รักตัวเองต้องไม่ปล่อยให้ตัวเองลำบาก หก รักตัวเองต้องให้รางวัลตัวเองบ้าง อย่าลืมฝึกขอบคุณตัวเอง ขอบคุณรักดีๆที่มีให้กันทุกวัน The Master Healing Master บุญญาพร ศิษย์วิชาพลังจักรวาล เกื้อกูล บุญญาพร